สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยวาไรตี้จะพาทุกคนมารู้จักต้น fig นะคะ คือพามาดูหลายรอบแล้วล่ะนะ คือเขาเรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศสเปนเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ เขาจะมีสองสีนะคะ คือลูกสีเขียวกลมๆ แล้วก็ลูกสีม่วง เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ลูกสีม่วงจะเป็น โอ้โห วันนี้ลมแรงนะคะ นี่จะเป็นรูปทรงแบบนี้ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ อันนี้ยังไม่สุก นี่ วันก่อนได้ชิมแล้วนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนบ้านที่เขาเป็นคนสเปนเนี่ยเขารู้ว่าพี่ชอบ เขาก็เรียกมาเก็บนะคะ เนี่ย อร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังออก อุ้ยนี่ สุกคาต้นแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ โดนแย่งไปแล้ว โดนแย่ง นี่ โดนแย่งกินไปแล้ว เห็นไหม เนี่ย เนื้อหวานฉ่ำอร่อยมากนะคะ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากเลยนะ นี่นะคะ ต้น fig ลูกแบบนี้ สีออกม่วงๆดำๆ นี่แบบนี้นะคะ นี่ ตอน อุ๊ย อ้าย ร่วงเลย เนี่ย เห็นไหม นี่นะ เดี๋ยวเรามา เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เขาก็จะมีเม็ดข้างใน คือเนื้อฉ่ำมากค่ะ อร่อยมากนะคะ ลูกนี้ไม่เอาเนาะ นี่นะคะ ต้นใหญ่มาก ดูต้นนี้ใหญ่มากนะคะ น่าจะหลายปีแล้ว แล้วก็บริเวณนี้ คือเต็มไปด้วย fig นะคะ เต็มไปด้วย fig นะเนี่ย ดูสิ เต็มไปด้วย fig นะคะ ล้อมรอบเลย ตอนนี้ตามซูเปอร์มาร์เก็ต ตามที่ต่างๆก็เริ่มออกแล้วนะคะ ใครที่มีต้นเขาก็จะเริ่มเก็บแล้วนี่เห็นไหม แบบนี้ อุ้ยลูกนี้ก็น่าจะสุกแล้ว เราก็ขออนุญาตเด็ดนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะทุกคน <laughs> ได้หนึ่งลูก เดี๋ยวจะพาไปอีกต้นหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ต้นนี้เหมือนพุทรานะ เดี๋ยวเขาก็จะ เดี๋ยวเวลามีลูกเดี๋ยวพามาดูนะคะ เดี๋ยวพามาดูเนาะ อันนี้ แคคตัส นี่นะคะ ชนบทสเปนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่อีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นพันธุ์สีเขียวนะ ต้นนี้สีเขียวค่ะ เคยพามาดูหลายรอบแล้วเหมือนกันตอนที่เขา ผลัดใบหน้าหนาวก็ดูแล้ว อันนี้คือช่วงนี้นะคะ คือนี่เห็นไหม เยอะมากค่ะทุกคน นี่เขาจะเป็นลูกกลมๆนะสำหรับต้นนี้นะคะ แล้วก็สุกแล้วก็ยังเป็นสีเขียวอยู่เนี่ย ลักษณะต้น ลักษณะลูกเขาจะคนละทรงนะคะ แล้วก็หวานอร่อยเหมือนกันนะคะ ลูกนี้ต้นนี้ อุ้ยดกมากทุกคน ประมาณ สิงหากันยาตุลาอะไรประมาณนี้เราก็จะได้ ชิมแล้วนะคะ Hola <laughs> วิดีโอ
I have video.
สี นี่เห็นไหม Para higo
They have plenty this year.
yeah
Ah, but this
see over there
is there. But this is no,
<laughs> No bien
no bien.
no
You need one more day.
อ๋อโอเค
But you try it, you like it.
sí sí this one
I
เห็นไหมคะทุกคน นี่นี่นี่เยอะมาก เยอะเยอะมาก เยอะมาก เยอะมากนะคะ เห็นไหม นะคะไม่ต้องซื้อเลยนะคะ <laughs> มีเยอะมากเลย เดี๋ยวเวลาที่เรามาเก็บเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะทุกคน โอเคนะ โอ้
I have some.
อ๋อ
It's better.
อ๋อ โอ้ Muchas gracias <laughs> Gracias
Enjoy.
Sí, thank you gracias
Thank you.
เออ เขาเอามาให้พี่3ลูก 2ลูกนะคะ เขาบอกว่าลูกที่เราเก็บเนี่ยมันยังกินไม่ได้ มันยังไอ้นี่ยังไม่พร้อมกิน น่าจะอีก 2-3 วัน เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย อันเนี้ย อย่างเงี้ยดีกว่า เขาก็เอามาให้ <laughs> โอเค นี่นะคะทุกคน fig นะคะ หรือว่ามะเดื่อฝรั่งนะคะ เดี๋ยวต้นนี้สุกเดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเนาะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ